สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่MrCastนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Elden Ring นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเอาใจสายเวทโดยเฉพาะเลย เพราะว่าในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บเจ้าคทานี้ครับ นี่ คทาอุกกาบาตนะครับ เป็นคทาที่เหมาะกับการใช้ต้นเกมเนาะแล้วก็ พร้อมกับเวทมนต์อันนี้ด้วยนะครับ กระสุนศิลานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเก็บด้วยภายในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งเจ้า2อย่างนี้เนี่ยมันใช้คู่กันได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าคาถานี้เนี่ยเสริมพลังโจมตีของเวทกระสุนศิลาได้ 30% เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าคทาอุกกาบาตเนี่ยมันมีดียังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอาวุธประเภทคาถาเนี่ยมันจะไม่มีทักษะต่อสู้นะครับ เพราะว่ามันจะใช้ในการยิงเวทมนต์ที่เราบันทึกไว้ในช่องความจำนะครับ ในการใช้งานเนาะ ซึ่งเราสามารถไปบันทึกเวทมนต์ลงช่องความจำได้ที่พรนะครับผมมาดูคทาอุกกาบาตกันก่อน คทาอุกกาบาตเนี่ยจะมีการเสริมคาถาที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าคาถาอื่นๆนะครับในระดับเดียวกันเนาะแต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถตีบวกได้นะครับทำให้การเสริมคาถาในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยมันจะด้อยกว่าคาถาอื่นนะครับผมมันเลยเหมาะกับการที่จะใช้ในช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับค่าพลังที่จำเป็นในการใช้งานนะครับค่าความแข็งแกร่ง 6ค่าความฉลาด 18 นะครับผมสำหรับการใช้งานคาถานี้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ทีเด็ดของมันอยู่ที่การเสริมพลังคาถาแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งไอเวทกระสุนศิลาที่เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บเนี่ยเพื่อใช้งานตอนต้นเกมเนี่ยมันเป็นเวทมนต์ประเภทคาถาแรงโน้มถ่วงนะครับมันเลย เข้ากันกับคาถานี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งข้อดีของเวทมนต์กระสุนศิลานะครับมันจะยิงหินออกไป3ก้อนแบบนี้นะครับมีระยะค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ร่ายไม่ได้ช้ามากนะครับรวมไปถึง มันยังทำให้ศัตรูล้มได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับเวทมนต์นี้เนาะ ถ้าโดน3ก้อนเนี่ยแรงมากนะครับเห็นไหม โดน3ก้อนแรงมากนะสำหรับเวทกระสุนศิลานะครับซึ่งมันเหมาะกับการใช้ต้นเกมมากๆแล้วก็การใช้มานาเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดที่แบบว่า เราจะใช้มันลำบากในตอนต้นเกมนะครับสำหรับคาถาและเวทมนต์นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเก็บกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าคทาอุกกาบาตและก็เวทกระสุนศิลานะครับว่ามันเก็บกันยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับทะเลสาบอากิวฝั่งเหนือนะครับ เมื่อมาถึงแล้วให้วิ่งลงไปทางทิศใต้นะครับเราจะเห็นโขดหินแบบนี้ นะครับผมวิ่งมาเลยตามทางนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงนี้เราน่าจะสามารถลงไปที่ทะเลสาบได้แล้วนะครับระวังมังกรด้วยนะครับทุกคน ให้เราเลาะขอบไปนะครับระวังนะฮะมังกรอันตรายนะครับสำหรับต้นเกมอาจจะโดนทีเดียวตายได้แล้วก็ระวังปูด้วยเช่นกัน เลาะขอบมานะครับผมตามมาเรื่อยๆเลย เราจะเจอกับซากปรักหักพังที่ถูกเผาไหม้อยู่ด้านหน้าเรานะครับนี่ ทางนี้ เมื่อมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการ เข้ามาด้านในซากปรักหักพังที่ถูกมังกรเผาได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นลงใต้ดินไปได้เลย นี่ครับ ลงมาเลยนะครับแล้วก็วิ่งเคลียร์ศัตรูด้วยก็ดีนะครับเคลียร์พวกหนูอะไรเงี้ยตามทางนะครับแล้วก็มาเปิดหีบตรงนี้ เราจะติดกับดักเคลื่อนย้ายนะครับผมหลังจากที่เราหลุดจากกับดักมานะครับเราจะอยู่บริเวณ นี่ครับนี่เราจะวาร์ปมาไกลมากนะครับตรงนี้ครับบริเวณอุโมงค์ผลึกแก้วแห่งเซเลียนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งออกตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะครับ เป้าหมายของเราคือพื้นที่ข้างหน้านี่เห็นไหม อันนี้นะครับนี่ เกือบตาย เมื่อมาถึงแล้วก็ checkpoint ที่พรครับ หลังจากที่เรา checkpoint ที่พรแล้วนะครับให้เดินออกจากอุโมงค์ผลึกแก้วไซเลียไปทางนี้ เรียกทอร์เรนต์ได้เลยแล้วก็วิ่งลงบ่อน้ำไปเลยนะครับนี่บ่อน้ำพิษข้างหน้าเรานะครับวิ่งตามทางไปเลยนะฮะ ออกขวาเลาะขอบ เราจะเจอกับบึงเอโอเนียตรงนี้นะครับ วิ่งตามทางมาได้เลยนะครับผม เลาะขอบมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอกับ เรียกว่าซากปรักหักพังนะครับอยู่ด้านหน้าเราเห็นไหม เป็นตึกที่เป็นซากปรักหักพังนะครับให้เราออกขวาก่อน แล้วก็ตรงไปจนสุดทางเลยนะครับ เราจะเจอกับซากปรักหักพังเมืองปราดตรงนี้เนาะ ออกขวาตรงไปจนสุดทางเป้าหมายของเราคืออาคารตรงนี้ครับนี่เห็นไหมที่ตั้งตระหง่านอยู่นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้เรากระโดดขึ้นมาแล้วออกขวาเลาะนี่ขอบอิฐนะครับแล้วก็ กระโดดที่หนึ่ง พยายามเก็บจากตรงนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องสู้เนาะนี่ เก็บ เราจะได้คทาอุกกาบาตมาแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับหลังจากได้คทาอุกกาบาตมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆขี่ทอร์เรนต์ นี่ หาทางวิ่งไปนะครับ ตรงอาคารใหญ่ ที่มันใหญ่ที่สุดตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นไหม เมื่อมาถึงแล้วนะครับมันจะมีกับทางลงแบบนี้นะฮะให้เรา ลงไปด้านล่างได้เลยนะครับมุดเข้าไปเลย แล้วก็เปิดประตูครับผม เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอหีบสมบัติให้เรากดเปิดหีบสมบัติได้เลย เราก็จะได้กระสุนศิลามานะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเส้นทางกันนะครับ ในการที่เราจะเก็บคทาอุกกาบาตแล้วก็ กระสุนศิลานะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ อยู่ที่ทะเลสาบอากิวฝั่งเหนือนะครับ วิ่งตามเส้นทางลงมาตรงนี้นะครับ นี่ วิ่งมาแล้วก็เลาะขอบมานะครับ หลบเลี่ยงมังกรมาที่ซากปรักหักพังที่ถูกมังกรเผาตรงนี้นะครับ เพื่อเข้ากล่องวาร์ปนะครับ ที่เป็นกับดักเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะถูก teleport มาที่อุโมงค์ผลึกแก้วแห่งเซเลียตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็ ให้วิ่งออกมาจากอุโมงค์ผลึกแก้วเซเลียเลาะตามนี้มาเลยนะครับ ตามขอบน้ำเห็นไหมขอบน้ำแดงตรงนี้นะครับ เลาะมาเราจะเจอกับ ซากปรักหักพังเมืองปราดนะครับ ซึ่งทั้ง2จุดเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้เนาะ สิ่งของทั้ง2อย่างนะครับ ทั้งคทาอุกกาบาตแล้วก็เวทมนต์กระสุนศิลานะครับ อยู่ในช่วงนี้ ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีเก็บเจ้าคทาอุกกาบาตแล้วก็เวทมนต์กระสุนศิลานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้อวยเกินจริงนะครับ เพราะว่าตอนผมเล่นสายเวทเนี่ยผมก็ใช้คอมโบนี้เนี่ยไปยันกันกลางเกมเลยนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนคทาทีหลังเนาะ เอาเป็นว่าใช้งานมาแล้วนะครับ ก็เลยบอกต่อว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครติดตามคลิป Elden Ring นะครับ ผมพยายามจะหาคอนเทนต์เนี่ยมาลงให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันภายในช่องในช่วงนี้นะครับ จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่ DLC ของเกมนี้มาก็ประมาณ 26 มิถุนา 2024 ประมาณนี้นะครับ ก็จะพยายามทยอยลงเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า